ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า คู่มวยขุนเข่าเสาไฟฟ้า นาบิลมีหน้า muaythai นักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร พร้อมดวลเข่าเอ็มเพชรภูทองพอหลักบุญ นักชกซุปเปอร์สตาร์จากประเทศกัมพูชา ซึ่งมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร โดยชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ในรูปแบบ muaythai สาม ยก เป็นคู่ประกอบรายการในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ณ เวทีราชดำเนิน ทางช่อง Workpoin ยี่สิบสาม และโกสปอร์ตถ่ายทอดสด แฟนมวยห้ามพลาด ขุนเข่าพลังม้าคัมแบ็กกลับมาเข้าค่ายเตรียมร่างกายวันแรกหลังจากห่างหายไปถึง หก เดือน หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์กลับมาแล้ว เอฟ ซี รอชมความมันได้เลยกลับมาครั้งนี้ขุนเข่าพลังม้าจะกลับมาเสียบให้เอวสถานสะเทือนกันทั่วหน้าแล้วเจอกัน ขอโทษมันติดผ่านเตะไม่ได้ยั้งคิดหลังจากที่แพ้ฝ่าวยอดทองไทยสอสมหมายไปในยกที่สอง กิ่งซางเล็กได้โพสต์ขอโทษว่าผมกิ่งซางเล็กต่อหลักสองผมขอโทษทุกๆคนแล้วก็คู่ชกด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่เตะลูกนั้นไปยอมรับว่ามันติดผ่านเตะไม่ได้ยั้งคิดต่อไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วครับขอโทษนะครับจากใจ เผยขั้นตอนเพชรภูไท “เป็นไทเพชรภูไทศิษย์สารวัตรเสือเปิดเผยว่าตอนนี้หมดสัญญากับค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือแล้วพอทำสัญญาไว้แค่สี่ปีตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมดสัญญา สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเจ้าหน้าที่ชี้แจงขั้นตอนดังนี้เพชรภูไทสามารถย้ายค่ายโดยอิสระแต่ต้องยื่นคำร้องขอยกเลิกสังกัดค่ายมวยเดิมต่อสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยโดยนายพัฒน์สุวรรณเมธกรผอ.สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยทำหน้าที่นายทะเบียนจากนั้นเรียกหัวหน้าค่ายผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพเจรจาภายใน สิบห้า วันถ้าไม่มาพบนักมวยเป็นไทยทันทีสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยพร้อมไกล่เกลี่ยหาทางออกเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยดี
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน